สวัสดีทุกท่านนะครับบูวีริสครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับนี่ที่เห็นนี่ก็เป็นหน้าร้านของผมนะครับ มีพระเครื่องหลายรุ่นหลายแบบให้ได้เลือกชมกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะ มาเยี่ยมชมนะครับร้านผมเองก็อยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนะครับหรือว่าในบริเวณส่วนของกรุงเทพเนี่ยสามารถที่จะนัดได้นะครับในหลายๆจุดนะครับผมเองก็ยินดีที่จะเจอด้านนอก ได้เช่นเดียวกันนะครับ พระเครื่องที่ผมลงไว้ให้ดูนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นเสมานะครับแล้วก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ โภคทรัพย์เนื้อเงินนะครับไม่มีเนื้อเกินนะครับต้องบอกว่าหายากพอสมควรเลยนะครับ เป็นอะไรที่ได้รับความนิยมแล้วก็องค์นี้สภาพสวยด้วยนะครับ พระเครื่องของทางร้านเนี่ยมีตั้งแต่พระผงพระเหรียญนะครับพระกริ่งแบบนี้นะครับนี่ กริ่งเจริญลาภนะครับแบบนี้นะครับสร้างน้อยนะ50 องค์เท่านั้นนะครับ หล่อโบราณแขนทะลุนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยรับเช่าทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระผงพระเหรียญนะครับรวมถึงเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาชมในคลิปของผมเนี่ยผมเองก็จะมีทำแยกย่อยไว้นะครับในแต่ละรุ่นแล้วก็ให้ดูในส่วนของ จุดที่ผมใช้ดูอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ อาจจะบอกในส่วนข้อมูลคร่าวๆนะครับบางรุ่นบางแบบอย่างองค์นี้นะครับเหรียญหล่อไตรมาสโรยทันใจเนื้อเหล็กน้ำพีสร้างน้อยครับ399 องค์นะครับคลิปแยกย่อยผมก็มีไว้ให้ดูเป็นรุ่นๆอยู่นะครับก็สามารถที่จะย้อนไปดูได้นะครับแบบนี้นะครับรูปหล่อไตรมาสโรยทันใจเนื้อนวะดินท่วมๆเต็มหน้าตักแบบนี้นะครับ สภาพผิวออกน้ำทองนะครับนวะแบบนี้ เสมอหน้าหลังนะครับดูนะครับที่ผิวด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะครับเรียกสวยนะครับ ถ้าท่านใดที่มีพระเครื่องอยู่นะครับแล้วไม่ได้ตรงตามที่ผมลงไว้ในแต่ละคลิปนะครับหรือว่าในคลิปรวมเนี่ยไม่มีนะครับสามารถที่จะส่งรูปภาพด้านหน้าด้านหลังชัดๆมาให้เราดูได้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็บางรุ่นเนี่ยอาจจะเป็นรุ่นที่เรียกว่าไม่ได้นิยมเล่นกันก็อาจจะยังไม่มีมูลค่านะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเก็บสะสมนะครับ ดูรูปแบบก่อนนะครับจำรูปแบบก่อนนะครับแล้วก็ ไปดูเรื่องรุ่นเรื่องปีนะครับแล้วก็รายละเอียดขั้นต่อไปก็เก๊แท้นะครับเราต้องรู้จักรุ่นก่อนนะครับบางทียังไม่รู้เลยนะครับว่า รุ่นไหนแล้วเราก็ยังไม่รู้ด้วยเก๊แท้นะครับเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้สักอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับไม่ใช่รู้ว่าเก๊แท้อย่างเดียวนะครับเราต้องรู้ว่ารุ่นนี้เขาเล่นกันหรือเปล่านะครับเป็นรุ่นไหนปีไหนนะครับ จัดสร้างทันหลวงปู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่ทันเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับก็รูปที่ผมลงไว้เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยพิจารณาแล้วก็ลองดูเผื่อที่บ้านตัวเองเนี่ยอาจจะมีนะครับ เป็นรุ่นต้องบอกว่ายอดนิยมทั้งนั้นเลยนะครับที่ผมลงไว้ให้ดูนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับเหรียญมนต์พระกาฬนะครับเนื้อทองแดงซึ่งตอนนี้ผมเองเนี่ย มีครบเลยนะครับเนื้อทองแดงเนื้อนวะเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่านิยมนะครับผิดจากที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับหรือว่า ในคลิปรวมผมไม่มีรูปให้ลงแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นรุ่นที่ไม่นิยมหรือว่าไม่ทันนะครับก็ ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับบางอย่างเนี่ยเราก็ตอบได้ยากนะครับไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ เคยเห็นอาจจะไม่ได้เล่นกันก็ได้นะครับเราก็ ค่อยๆศึกษาค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับก็ฝากติดตามเพจของผมด้วยนะครับหากถูกใจนะครับก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับซึ่งผมก็พยายามจะทำมาให้ดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับในส่วนของพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับพอมีอะไรเข้ามาใหม่หรือว่าซ้ำเดิมเนี่ยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันถือว่าเป็นการเรียกว่าทบทวนความจำกันไปด้วยนะครับเพราะว่าบางรุ่นบางแบบเนี่ย สร้างเยอะนะครับหลักหมื่นองค์อาจจะได้มาบ่อยหน่อยแต่แบบอย่างเงี้ยนะครับเสมาคอน้ำเต้าเงินแบบเนี้ย ไม่ค่อยมาบ่อยๆแล้วสภาพอย่างเงี้ยสวยๆแบบเนี้ยไม่เรียกว่า หาได้ยากณปัจจุบันนะครับพระเนี่ยยังพอหาได้สิ่งที่หายากคือสภาพ สวยๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครเข้ามาแล้วก็ ฝากชมคลิปอื่นๆกันด้วยนะครับ โอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมพยายามจะมาทำคลิปให้ดูกันแล้วไปดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำเป็นรุ่นไหนนะครับหรือว่าอยากดูแบบไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับในใต้ลิงก์นี้เลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ